สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมคือเก่าครับผมมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ออก 2-3 มื้อแล้วครับ มื้อนี้เพิ่งได้มาเนาะพี่น้องเนาะ เอานกใหม่มาคือเก่าแล้วครับผม บักกลางๆไปใหญ่คือเก่าครับ มื้อนี้ ก็เอาเก่าๆครับแถวเก่าแต่ว่ายับขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะ มองนี่ก็บ่าวอีสานบ่เคยมาเทียครับนี่ มื้อนั้นว่ามันได้ยินเสียงนกอยู่เอานี่แหละครับแต่เดี๋ยวนี้เงียบครับผม เวลาประมาณบ่าย 3:30ครับตอนนี้ นี่แหละเนาะ เพียดเพนียดไม่แล้วครับ ถาเบิ้งเนาะพี่น้องสิหมานบ่มื้อนี้นกไม้ครับ นั่นก็สูตรดังเดิมครับสูตรเคยหมานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยทำให้ผิดหวังครับมื้อนี้สิเป็นจังไดถาเบิ้งครับผม สิมีนกเขาวะ บ่าวอีสานไว้ต้อนกไม้ไว้นี่แล้วครับนี่ สิส่งไดเนาะถาเบิ้งครับผมเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะครับ หางาก่อนครับผม ถาเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายดอกครับผม รอลุ้นมั้งครับไว้เป็นจังไดมื้อนี้สิหมานบ่ติดตามครับ เอาพี่น้องครับ นกบ่เข้าเลยครับมื้อนี้ บ่มีนกสู้ครับผม ต่อดินก็บ่คือครับ บ่ผ่าน นกใหม่ก็จักเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ พุ่นละใส่ไว้ในป่าพุ่นละครับ จักมีนกเข้าบ่ บ่าวอีสานก็บ่ฮู้เนาะ ใส่ถิ่มไว้เลยครับผม ไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับ สภาพยามแลงเนาะ ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดบุครับพี่น้อง <laughs> น่าสิบ่มีนกเข้าครับ เป็นนกเสียงคมๆนะ นกกดตัวนี้ เว้ย ไปย้อนละแม่ แม่นลอยเข้าอีกดิพี่น้อง โอ้ ของบ่คือ เอา เดี๋ยวเอาลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นกบ่สู้เลยครับมื้อนี้ นกป่า เป็นอากาศจั่งใดดอก เป็นอากาศครึมๆครับ ที่แรกก็มาอยู่ครับ จับอยู่ต้นนี่ บัดนี้ตอนแรกๆเนาะ บ่าวอีสานเปิดลำโพงรอครับ บัดนี้มันเลยเรียก เรียกปุ๊บ นกกดปูดเซินเข้าครับ แล่นมาไล่หนีเบิดครับ นกป่า บ่มาอีกเลยนะครับ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ครับ ต้องเบิ่งในกล้อง เดี๋ยวสักครู่ครับผม บ่าวอีสานเบิ่งในกล้องก่อนครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เอ้า พี่น้องครับผม สังเกตเบิ่งในกล้องก็บ่มีหยังเนาะ บ่มีนกมาเข้าครับ มันก็ขันแหน่บ่แหน่ครับ นกใหม่เนาะ นกป่าเนี่ยครับ ขันอยู่อ่าวนี่ ที่แรกมาล่ะพี่น้อง นกกดกวนก่อนนะ เอา เดี๋ยวบ่าวอีสานขอเอานกลงครับ แล้วก็สิกลับบ้านครับผม คลิปนี้ก็ โอ้ คือว่าล่ะครับ แห้วครับมื้อนี้ บ่หมานครับ ไปต่อไสก็บ่พ้อนกมื้อนี้ บ่พลาด บ่ผ่านพี่น้อง ก็โดนๆพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ 2-3 มื้อจั่งได้ออกครับ บ่หมานครับมื้อนี้ พอแต่นกใหม่ขันให้ก็ถือว่าพอใจแล้วครับมื้อนี้ ถือว่าผ่านนะครับผม เดี๋ยวฝึกกันไปอีกเรื่อยๆครับ ขอแค่มีความคืบหน้าครับ มื้อนี้ก็เห็นเรียกเอานกอยู่เนาะ ถือว่าไคแหน่อยู่ครับผม แค่นกบ่เข้าซื่อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับผม คลิปต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดครับ รอลุ้นรอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปครับผม สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ